โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสกลับมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ จากการที่กล้องเสียไปในคลิปที่แล้ว เลยทำให้หายไปพักใหญ่เลยนะครับ โอเค ในเมื่อมีโอกาสกลับมาทำคลิปแล้วเนี่ย ผมก็จะกลับมาทำรถต่อเลยนะครับ โดยวันนี้เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนวาล์วน้ำด้วยตัวเอง สำหรับทุกๆคนที่สงสัยนะครับว่าเปลี่ยนทำไม ผมก็จะอธิบายหลักการทำงานคร่าวๆ ตามที่ผมเข้าใจให้ฟังดังนี้นะครับ วาล์วน้ำหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเทอร์โมสตัทเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์เล็กๆที่สำคัญต่อเครื่องยนต์ระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่คอยควบคุมอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นของเราเนี่ยให้อยู่ในความร้อนที่เหมาะกับการทำงานของเครื่องยนต์ โดยหลักการทำงานคร่าวๆเลยก็คือ เมื่ออุณหภูมิถึงจุดที่วาล์วน้ำเนี่ยออกแบบไว้โดยของเดิมติดรถนะครับ Civic FD เนี่ยจะเปิดอยู่ที่ 82 องศา กลไกของมันเนี่ยจะดันให้ตัววาล์วเนี่ยเปิด ให้น้ำที่เย็นกว่าจากหม้อน้ำเนี่ยไหลเข้าเครื่องยนต์ของเรานะครับ โดยกลับกันถ้าเครื่องยนต์ของเราเนี่ยเพิ่งสตาร์ตตอนเช้า แล้วอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นเนี่ยยังเย็นอยู่ ตัวของวาล์วน้ำเนี่ยก็จะปิดเพื่อให้น้ำหล่อเย็นเนี่ยวนอยู่แค่ในเครื่องยนต์ไม่ไหลไปที่หม้อน้ำนะครับ มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยร้อนเร็วขึ้น ส่วนเรื่องของอาการเสียผมเห็นมาแค่ 2 แบบเท่านั้นนะครับ ก็คือ 1. วาล์วน้ำเปิดค้าง ซึ่งวิธีสังเกตเนี่ยก็คือความร้อนเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลง4ขีดบ้าง 5 ขีดบ้าง 6 ขีดบ้างอะไรเงี้ยครับ มันจะไม่คงที่อยู่ที่ 9 ขีด ซึ่งผมก็เจอปัญหานี้นี่แหละครับ ผมถึงได้เปลี่ยน <laughs> โดยผลกระทบที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือกินน้ำมันมากขึ้น ยิ่งเวลาฝนตกเนี่ยอากาศเย็นๆเนี่ยมันจะยิ่งซดเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งอุณหภูมิเนี่ยเย็นเท่าไหร่กล่อง ECU เนี่ยจะสั่งฉีดน้ำมันให้หนาขึ้นเท่านั้น เพื่อทำความร้อนเนี่ยให้มันได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่น้ำหล่อเย็นเนี่ยเย็นเกินไปแล้วเครื่องยนต์เนี่ยทำงานในอุณหภูมิที่ต่ำเกินไปเนี่ยมันก็การสึกหรอมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ 2 ก็คืออาการเสียคือวาล์วน้ำปิดค้าง อันนี้จะเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าจากการที่ผมอธิบายไปตอนแรกเนี่ยว่าวาล์วน้ำเนี่ยปิดเพื่อให้น้ำเนี่ยวนอยู่แค่ในเครื่องยนต์ไม่ระบายไปที่หม้อน้ำเพื่อที่จะได้ทำความร้อนให้ได้เร็วขึ้นนะครับตอนสตาร์ทใหม่ๆ แต่ถ้ามันไม่เปิดเลยเนี่ยผลมันพลิกกลับด้านเลยนะครับ เพราะว่าน้ำที่เย็นกว่าจากหม้อน้ำเนี่ยจะไม่ไหลเข้าไปในเครื่องยนต์ และถ้าฝืนขับจนความร้อนขึ้นหมดเกณฑ์เนี่ยก็เตรียมใจหาท่อนล่างใหม่เปลี่ยนเลยนะครับ หรือถ้าโชคดีหน่อยเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนแค่คอยจุดระเบิดกับของจุกจิกเล็กน้อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเดินทางไกลเมื่อไหร่นะครับผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนเลยนะครับสำหรับรถที่เกิน 150,000 โลไปแล้วแล้วยังไม่เคยเปลี่ยน แต่หลายๆคนนะครับก็จะบอกว่าโทษแต่วาล์วน้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์ overheat เนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุที่เกี่ยวข้องกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพัดลมเสียหม้อน้ำรั่ว ท่อน้ำแตกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือถ้าจะเดินทางไกลหรือว่าไปรถติดในเมืองเนี่ยผมแนะนำว่าให้เช็คระบบน้ำหล่อเย็นเนี่ยให้สมบูรณ์ก่อน เพราะว่า Civic FD เนี่ยอายุ 10 ปีบวกลบแล้วนะครับท่อน้ำท่อยางเนี่ยมันเริ่มที่จะแตกลายงาน แล้วก็ทนต่อแรงดันไม่ไหวแล้วนะครับบางทีอาจจะเกิดการรั่วซึมขึ้นมาได้ ก็แนะนำว่าให้เช็คกันดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนของผมนะครับวาล์วน้ำเนี่ยที่มันเปิดค้างเนี่ยเพราะว่าแกนมันเอียงนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเอียงได้ยังไง แต่ว่าพอมันเอียงแล้วเนี่ยมันก็เปิดช่องโหว่ขนาดใหญ่นะครับทำให้น้ำเนี่ยไหลอยู่ตลอดเวลา ความร้อนรถผมเนี่ยก็ไม่ได้9ขีดสักที พอเปลี่ยนไปเนี่ยก็หายเป็นปกติเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนวาล์วน้ำแล้วก็ซื้อ coolant มาเติมเอาแบบผมเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าผมลองมาแล้ว แนะนำว่าให้เปลี่ยนพร้อม coolant ใหม่ทั้งระบบเลยจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าผมลองใช้แบบเติมเอาเนี่ยตอนแรกคิดว่าใช้แค่กระป๋องเดียวจะพอนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยหมด coolant ไปประมาณ 3 กระป๋องนะครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบเนี่ยมันใช้แค่ 5 กระป๋องเท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องของราคาเนี่ยผมไปเบิกที่ศูนย์มา ตัววาล์วน้ำเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 777 บาทนะครับสำหรับเครื่อง 1.8 2.0 เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช้อันเดียวกันหรือเปล่านะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลเอาละกันนะครับ ส่วน coolant นะครับ Type 2 สีฟ้าจะอยู่ที่กระป๋องละประมาณ 165 บาท แล้วก็ราคาร้านอะไหล่แถวบ้านผมนะครับ วาล์วน้ำแท้เนี่ยจะอยู่ที่ 850 บาท ส่วน coolant เนี่ยจะอยู่ที่กระป๋องละ 200 นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยก็แตกต่างกันเอาเรื่องเหมือนกัน ก็ลองพิจารณาดูตามความสะดวกนะครับ ซึ่ง coolant ที่ผมซื้อจากร้านอะไหล่เนี่ยมันเป็น coolant ที่ผลิตเมื่อต้นปีด้วยนะครับ ถ้าซื้อ coolant จากที่ศูนย์เนี่ยจะได้ coolant ที่ผลิตใกล้เคียงกับปัจจุบันที่สุดนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่คนจะซีเรียสนะครับว่าผลิตก่อนผลิตหลังอะไรอย่างนี้หรือเปล่าสำหรับคนที่จะเปลี่ยนเองเนี่ยก็ลองหาคลิปใน YouTube ทำตามดูนะครับ มีคนทำให้ดูเนี่ยเยอะแยะมากมาย แล้วมันก็เปลี่ยนไม่ยากด้วยไขน็อตแค่ 4 ตัวเท่านั้น แต่พื้นที่อาจจะจำกัดนิดนึงนะครับ โอเค วันนี้ก็มาแชร์ให้ฟังแค่นี้แหละครับ ครั้งหน้าเนี่ยผมจะเอารถไปทำอะไรเนี่ยก็ติดตามกันด้วยนะครับ เร็วๆนี้เนี่ยคิดว่าจะเอารถไปตั้งวาล์วเพื่อแก้อาการแอร์ต่อรอบตกดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะหายหรือเปล่า ก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ